นี้ก่อนที่เราจะไปดูซีรีส์ด้วยกัน จะมีทั้งหมด แปด ท่านที่ได้รับรางวัล และนี่คือรางวัลที่ใหญ่ที่สุด ใหญ่ที่สุดแล้ว แต่ดิฉันจะยังไม่บอกนะคะ ว่าคืออะไร แต่มันควรเป็นคุณ เริ่มคนแรก นุจับก่อนค่ะ อืม นุเชิญตรงกลางได้เลย มันใหญ่มาก รางวัลใหญ่แบบคุณสามารถกรีดอีกสามวันได้เลยอะพูดตรงนี้
บี สองครับผม
บี สอง ค่ะ อยู่ไหมคะ บี สอง อ่ะ และมายืนข้างๆกับนุได้เลยค่ะ นุมายืนข้างพี่ตรงนี้ ท่านต่อมา แม็กกี้ค่ะ พูดเลย พูดเลยนะคะว่า คุณอยากให้เป็นคุณ แม็กกี้ล้วงลึกๆ มาลึกๆ หมายเลขที่นั่งที่เท่าไหร่
เค
เค ค่ะ
เค